สวัสดีค่ะ วันนี้มาพับเหรียญโปรยทานกันค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะพาพับเป็นดอกกุหลาบแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ จะเป็นริบบิ้นกากเพชรนะคะ ความยาวที่ใช้จะอยู่ที่ 30 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองฝั่งให้เป็นปลายแหลมเลยค่ะ นี่นะคะ ริบบิ้นกากเพชรนะคะ ด้านหนึ่งก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นกากเพชรแบบหยาบๆนะคะ แล้วก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะสองฝั่งให้เป็นปลายแหลมเพื่อที่ว่าเวลาที่เราสอดนะคะ จะได้สอดง่ายๆเนาะ จากนั้นเราก็จับปลายริบบิ้นทั้งหมดค่ะ ให้เสมอกัน แล้วก็พับทบพับเข้านะคะ ประมาณ 10 เซนติเมตรค่ะ แล้วเราก็กดๆบีบๆให้เป็นรอยพับเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะแยกริบบิ้นออกมาก่อน2เส้น หาให้ฝั่งทางด้านสั้นนะคะ อยู่ทางด้านบน ซ้ายมือให้เป็นเส้นที่1 ขวามือให้เป็นเส้นที่2ค่ะ เราก็นำเส้นที่2ไปคล้องเส้นที่1ให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่3เอามาคล้องเส้นที่2แบบนี้ค่ะ แล้วก็เส้นสุดท้ายนะคะ เอาตรงที่เราพับเนี่ย สอดเข้ามาในรูเส้นที่1นะคะ แบบนี้ จากนั้นก็กางออกค่ะ แล้วก็ไปล้วงเอาเส้นที่3ขึ้นมานะคะ ล้วงเอาเส้นที่3ขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นเราก็ดึงให้ล็อกกันเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่เหรียญเลยค่ะ แล้วก็พับปิดเหรียญนะคะ โดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ พับทับปิดบนกันไปนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ แล้วก็ทับแล้วก็สอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้ค่ะ สอดเข้ารูตรงกลางรูแรกนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงบีบๆให้แน่นนะคะ ได้แบบนี้ แล้วก็กลับด้านมาค่ะ มาสอดล็อกอีกรอบหนึ่งนะคะ จะใช้เส้นสั้นฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ สอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ ดึงบีบๆให้แน่นค่ะ แล้วก็ทำไปแบบนี้ให้ครบทั้ง4มุมเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็กลับด้านมาค่ะ แล้วก็มาเริ่มพับขั้นตอนต่อไปนะคะ เส้นยาวๆตรงนี้ เราจับโค้งมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนปลายริบบิ้นนะคะ เราจะสอดเข้ารูด้านข้างค่ะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกตรงกลางนะคะ เราก็ค่อยๆดึงไปค่ะ แล้วก็จะได้มุมเป็นแบบนี้ หมุนมามุมที่2ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จับริบบิ้นโค้งให้ได้แบบนี้ จากนั้นเราก็ จะสอดริบบิ้นเข้ารูด้านข้างนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึง ได้แล้วนะคะ 2 มุมค่ะ อีก2มุมเราก็พับเหมือนกันเลยนะคะ พับครบหมดแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำตัวกุหลาบตรงกลางกันนะคะ โดยจับริบบิ้นทั้ง4เส้นนะคะ เรียงซ้อนทับกันแบบนี้ แล้วเราก็เนี่ยค่ะ จับริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ แล้วก็หมุนนะคะ โดยใช้นิ้วโป้งซ้ายนะคะ คอยกดไว้ กดเบาๆนะคะ แล้วก็หมุนไป กดไป หมุนไป กดไปนะคะ ประมาณหมุนไปประมาณ1รอบหน่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ พอสวยงามแล้วเราก็จะมาสอด ริบบิ้นกันค่ะ รวบริบบิ้นทั้งหมดไว้แบบนี้ แล้วปล่อยออกมาก่อน1เส้นแบบนี้นะคะ ค่ะ ริบบิ้นเราจะสอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็จับริบบิ้นโค้งค่ะ แล้วก็สอดเข้าไป ปลายริบบิ้นจะโผล่ออกตรงนี้นะคะ เราก็ดึงลงไปเลย นี่ค่ะ ได้1มุมแล้วหมุนมามุมที่2เหมือนเดิมนะคะ จับริบบิ้น เนี่ยค่ะ สอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้ จับริบบิ้นโค้งแล้วก็สอดเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่ออกตรงนี้เราก็ดึง แล้วก็ทำวนไปให้ครบทั้ง4มุมนะคะ เมื่อเราสอดครบทุกมุมทุกเส้นแล้วค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ดึงๆจัดๆให้เข้าที่แล้ว ได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาตัด ริบบิ้นตัวที่เกินๆที่เหลือๆตรงนี้ออกเลยนะคะ ตรงนี้เราตัดแต่งตามชอบตามสะดวกแล้วก็ตามอุปกรณ์ที่เรามีเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานดอกกุหลาบแบบง่ายๆนะคะ เป็นลายพื้นฐานที่ใครๆก็ทำได้นะคะ อันนี้เหมาะมากสำหรับมือใหม่ฝึกทำนะคะ เพราะว่าขั้นตอนการทำไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ แต่ถ้าว่าใครที่ยังทำไม่ทันนะคะ ก็กดหยุดกดย้อนกลับหรือว่ากดสโลว์ได้นะคะ หรือใครมีข้อสงสัยแนะนำสอบถามเพิ่มเติมอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ